เออ
พี่มาก พี่มากกลับมาแล้ว นาคไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยรู้หรือเปล่า พี่แต่พี่กลับมาก็ดีแล้วนะ ดูไอ้แดงสิโตวันโตคืนเลย นี่ฟังเสียงลูกเราสิพี่ ได้ยินไหม ได้ยินไหมพี่ ได้ยินไหม
ได้ได้ได้ยินครับ
ดีมากเลยน้องจิ๊บ มาเอาไปชื่อคืนไป อ่าคนต่อไปเอ็มเป็นนางสุมาลิน นู่นนู่นโกบริมาแล้วไปแล้วไปแล้วไป
อ๋อ thank you นะ คือ พอดีมันเป็นกิจกรรมของสาขา เราเอกการแสดงนะ
เออ
ฮะ
เรา ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดี เรามาจากเอกภาพยนตร์อ่ะมันต้องถ่ายรูป เพื่อนปีหนึ่งให้ได้มากที่สุดอ่ะ
อ๋อ ได้ดิ สวยๆนะ
ตรงนี้ได้ไหม
เนี่ย
หนึ่งสอง
เห็นปะ นะ
เออ
อือหือ
มันต้องเขียนชื่อลงไปในรูปด้วยอะ เธอเธอชื่ออะไร
เราชื่อจิ๊บ
บางเงาะ
ชื่อน่ากินจ้ะ เราไปแล้วนะ thank you
บ๊ายบาย และนั่นก็คือครั้งแรกที่ผมได้เจอกับเธอ เป็นวันที่ผมตกหลุมรักแม่นาคเขาซะแล้ว เรามักจะทำอะไรด้วยกันเสมอ เรียกได้ว่าแทบจะตัวติดกันเลยแหละครับ เราห่างกันได้แค่ตอนเรียนเท่านั้น ที่ต่างคนก็ต่างไปเรียนวิชาของแต่ละคน ถึงตอนนี้เนี่ย ผมมั่นใจแล้วแหละว่าผมอะ ชอบจิ๊บจริงๆแต่ความรู้สึกของผมนั้นเนี่ย ควรจะบอกจิ๊บหรือเปล่า ผมกลับไม่มั่นใจ อะไรของมึงเนี่ย เอามานี่
เฮ้ย
เอามานี่
เดี๋ยว
เอามานี่ เอิ้นไออะไรของมึงเนี่ยฮะ
เชี่ย มึงชอบพี่จิ๊บเหรอวะ
เออ
โอ้โห พ่อแจ็คพ่อลีโอนาร์โด หล่อจริงๆนะพ่อหนุ่ม
เป็นอะไรของมึงเนี่ย มาแซวกูทำไม ไม่คิดว่าหน้าของกูนี่เขินไม่เป็นใช่ไหม
เฮ้ยแต่ถ้ามึงชอบพี่จิ๊บอะ มึงก็บอกแม่งไปตรงๆดีวะ
ไม่เอาอะ กลัวว่ะ แต่กูกลัวถ้ากูบอกว่ากูชอบมันเนี่ย แม่งจะเกลียดกูไปเลย
ทำไมจิ๊บต้องเกลียดมึงด้วยวะ
ไม่รู้ว่ะ กูเคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งอะ กูก็บอกชอบเขาอย่างเงี้ยแหละ แต่จากนั้นเนี่ย เขาก็เกลียดกู
ใครวะ
ก็เพื่อนอะ ตอนป .สี่
มึง ตอนป .สี่ อ่ะ มันยังเด็กอยู่ เด็กอ่ะโดนล้อใครจะชอบไม่มีใครชอบหรอกจริงปะ จิ๊บอ่ะมันโตแล้ว หมาเลียตูดแทบไม่ถึงแล้ว บอกแม่งไปตรงๆเลย
กูไม่กล้าอยู่ดีว่ะ กูกลัวเสียเพื่อนอะ
มึงเชื่อกูเว้ย จิ๊บอะ มันชอบคนตรงๆถ้ามึงชอบอะมึงบอกไปเลยไม่ต้องอ้อมค้อมมันไม่ชอบคนเล่นมุกเสี่ยวหรอก เอ๊ะ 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 อะไรเนี่ย
เรเก้เรเก้
โย่ อีอี
เพราะจัง
เอาจิ๊บ มึงเลิกเหรอ
เลิกนานแล้ว ตีการ์ตูนนี่ดิแอบไปนอนที่ไหนไม่รู้กว่าจะตามหาเจอ
ก็กูง่วงนี่นาก็เมื่อคืนกูคุยกับผู้ชายถึงดึก
มันเป็นซะอย่างนี้
สวยมากเพื่อนสวยมาก
เห็นภาพเลยว่ะ นี่คนหรือพยูนขึ้นอืดวะเนี่ย
ว่าเพื่อน
มองเลย
นี่นี่พวกมึงกูถ่ายรูปมันไว้ด้วยพวกมึงอยากดูปะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูว่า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 
ไหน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  โอ้
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ซูมให้ดู
นั่นไงมึง มึงอีกคนเลยนี่จิ๊บ
มันตายแล้วมันตายแล้ว นี่มึงซ้อมตายเหรอ
นี่นี่นี่รูปหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดให้
นี่อ้าปากอย่าง
เป็นไงเห็นหรือเปล่า
นี่น้ำลายหรือเลือด
ถ้าใครไม่หยุดนะกูจะขอสาปแช่งพวกมึงไม่ให้จบภายในสี่ปี ส่วนมึงนะคะอีเอมนะคะ ลบรูปทิ้งซะด้วยนะคะ ไม่งั้นกูจะแช่งมึงเหมือนกันนะคะ ไม่มีผัว
ว่าแรงนะ
เออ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 กูลบก็ได้มึง กูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนนะเว้ย นี่กูรักมันมากนะ กูไม่ได้กลัวหรอก ไม่มีผงไม่มีผัวอะไรอย่างมึง
กูเข้าใจกูเข้าใจ
ไม่ได้เลยถ้ามึงเนี่ยเรื่องผู้ชายเดี๋ยวแม่
นี่พอได้แล้วมึงจะกัดกันถึงไหนเนี่ย
จิ๊บ
ฮะ
เออไอ้ง้ออ่ะมันมันมีเพลงจะร้องให้ฟัง ใช่ไหมง้อใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองให้เราฟังเนี่ยนะ
ใช่ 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 ใช่
ไม่ใช่ใช่มึงสองคนเป็นไรเนี่ย เล่นละครใบ้กันเหรอ
กูส่งสายตาให้กำลังใจเพื่อนกู ใช่ไหมเพื่อนจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ดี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 
ร้องไม่เพราะอย่าว่าเนาะ
นี่ไม่เพราะไม่ว่าเดี๋ยวเกิดกวนตีนะโดนตบกระบาลแน่
ก็ได้ก็ได้
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนปลาสลิด ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่าน่ากิน กูหิวพอดีอะมึง
นี่มามาให้กูตบกระบาลเลยเลย ก้มหัวมาเลยแน่
ตบไปมึงตบตบ
ก็ว่าจะไม่กวนตีนแล้วอ่ะ เชื่ออะไรมึงเนี่ย คุยเสียของหมด
หุยมึง กำลังเคิมเลยว่ะ
มึงหยุดความคิดมึงตรงนั้นเลยนี่การ์ตูน กูอะอยากให้ลูกของเพื่อนกูอะออกมาเป็นคนไม่ได้ออกมาเป็นสัตว์
งั้นกูไม่เอามาแล้วก็มึงมาเป็นผัวกูเดี๋ยวนี้เลยมาได้เลย
มาเลย
เอาเลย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 ครับผม
เอาแล้วพอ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 เลยพวกมึงอ่ะ จริงๆไหนๆไอ้ง้อมันก็ พูดถึงของกินแล้วมึง กูว่าไปหาอะไรกินกันปะ
ไปดิ
กูเริ่มหิวแล้วอ่ะ
เออ หิวกันอืม
เนาะ ปะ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 
แม่งเอ้ยเสียของหมดเลย
หิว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 
เดี๋ยวมึงเย็นเดี๋ยวก่อนนะ
เลี้ยงกูด้วย
การ์ตูนมึงเลี้ยง
ไปเร็ว นี่ ลุก
ไป ไปหาปลาสลิดกิน
แซว
ไอ้อุ้ย
มานี่
ไปเร็ว
เฮ้ย แกก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
นี่ไม่เอาจริงนะเว้ยถ้าเอาจริงเนี่ยเพราะกว่านี้เยอะเลย
ขี้โม้ว่ะ
พูดจริงโม้ป้าเลยเหรอ
ไม่เชื่อ โอ๊ยรอด้วย
รอด้วย